สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนประโยค หก ประโยค จากคำศัพท์ สามคำ ได้แก่ เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย เป็นไปได้ เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย เป็นไปได้ เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย เป็นไปได้ มาดูประโยคกันนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ผมเห็นด้วย กับคุณครับ ผมเห็นด้วยกับคุณครับ ผมเห็นด้วยกับคุณครับ ประโยคที่สอง ผมเห็นด้วยที่เราจะไปทะเลด้วยกัน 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 ประโยคที่สาม ผมไม่เห็นด้วยครับ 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 ประโยคที่สี่ ผมไม่เห็นด้วยที่คุณจะไปเมืองไทยคนเดียว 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 ประโยคที่ห้า ทุกอย่างเป็นไปได้ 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 ประโยคที่หก ผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ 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 คุณชอบไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ